มา กระทะกูอยู่ไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ได้ซื้อมาหรือเปล่า นี่ไง
ไหนอ๋อนี่นี่ของดี อ่ะอันเนี้ยของใครเอาไปดิ
ไปซื้อไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้พี่ยัง
สดแม่งเลยหกสิบใช่ไหม
ยังไม่ได้กินสักอันเลย
โอเค ตั้งใจแล้วตั้งใจแล้วตั้งใจแล้ว
กินป่ะ
<laughs> ไม่จริง อยู่นี่ไม่มีอะไรเลย
มีระเบิดสตันนะกินระเบิดธรรมดาพวกนี้เบิร์ดเจอของแพง
เจอเพชร
ลงมายกอันนี้หน่อย
แป๊บนึง ยกอะไรอ่ะ
ยกอันนี้เข้า เข้าอันนั้นเลยเข้าบ้านเราเลย
ไหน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 อยู่ไหน
ยกอันนี้ไปบ้านเราเลยรถรถเราไว้ใส่ของเล็กๆก็พอเฮ้ยระวังแตกนะบอกบอก
โอ้ยนั่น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 อย่าหันไปสิ ประตูอยู่ไหนอยู่กับกูใช่ไหม
ไม่ใช่อีกทางนึง
อ๋อเหรอ
ออกมาก่อนมึงอ่ะ เออ เดี๋ยวไปใส่ก่อนเลย เก็บแรงเยอะมันสบายมากเนี่ยไม่มันไม่มีแรงจริง ไปเอาเข้าไป ติดเที่ยเลยเนี่ย เออพอมันอยู่ในจุดนี้แล้วมันกระแทกก็ไม่เป็นไรถ้ามันอยู่จุดขายอ่ะ
ติดเหี้ยอะไรวะ ทางเหี้ยอะไรเนี่ย
กูว่าผมเป็นติดที่เฉย เฮ้ยตัวด้านหลัง รถ
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ตัวเลเซอร์
ใส่แม่งดิกูมีกระทะ
เฮ้ยตัวนี้ตอนมันจุดแบบมันต้องวิ่งหนี คุณเคยเห็นข้างหน้าไหมนะตัวใหญ่ทางขวาน่ะ
ไหนมีผีไหม
มันจุดมันจุดแล้วทำไง
มันจุดมันจะมีเสียงจังหวะมันจะระเบิดอยู่มันจะมีเสียงรอบนึงต้องโดดหนี
ไม่ได้แดกไอ้นาง เดินไปรถเดินไปรถ
ไหนมันมาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาตัวใหญ่มา
มีหัวเลเซอร์
กระทืบมันไหมล่ะ
มันแอบได้มันแอบได้ตัวเนี้ย
กระทะกูมาแล้วใส่แม่งเลยปะ
ไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
นี่อย่าจับนะมันนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่แม่งเลยดิ
เอามันก็เรียกมันมาดิมาแล้วเอาดิ สวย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 
เฮ้ยหมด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  สวย
ระเบิดกูตาย
สวยสวยสวย
มาดิ
มาดี
โดนมึงด้วยเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย ไปที่อื่นที่เที่ยวกูจะเอาเนี่ยวันนี้ไปขายก่อนของแค่อย่ามาใกล้กู
เอาไปเอาไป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  กูไม่ใกล้กูไม่ใกล้กระทะกูอยู่ไหน
กระทะอยู่ตรงนี้นะ
หาไม่เจอ อ้าวอ้าวอ้าวกูเด้งอีกละอะไรวะเนี่ย
มามามาเป็นไงครับผีไปแล้ว
ครับ
จ้าสุดยอด
ชื่อของเบิ้มอะไรต้องใช้คนที่แรงเยอะที่สุดในประเทศไทย
ไหนวะ อันนี้เหรอปรมาณูเนี่ยเหรอ
เออด้านบนด้านไม่ใช่ไม่ใช่ด้านบนด้านบนเนี่ย
บนไหนวะ
ในของเบอร์ กดดูในแมปก็ได้
เห็นโต้ตรงนี้
อ๋อ
ดูในแมปนะถ้ามันเป็นวงเหลี่ยมใหญ่นั่นน่าจะ
โอ้โหซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ขวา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 ลงบันได
โอ้ยเจะเบิ้มไป
ได้อยู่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  เฮ้ยกูติดอะไรเนี่ยอ๋อ
ไม่ไปจุดขายเลยเหรอไอ้ตัวแรกหรือว่าไม่ใช่ไฟใกล้ๆนะ
ขายเลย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 
สามจุดนี้ไม่ว่า เอาเข้าเลยเข้าเลยมีรถมารับ
เสียบได้ไหมเสียบได้ไหม
โอ้ยติด เสียงละเสียงละ
สวย
เฮ้ยไอ้ที่แบบ
เอา
มีจุดเช็คพอยต์เจอยัง
ห้องขวาเรายังไม่ไปดูเลยห้องขวา
ห้องซ้ายมันตันปะไปดูห้องซ้ายก่อน
เออห้องซ้าย
ห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี่ห้องอยู่นี่
ไปห้องซ้ายก่อน
ของใหญ่แล้วครับ
ห้องนี้ตันด้วย ไม่สวย
เฮ้ยมันจะเอานี้เข้าเช็คไฟดิ
ไหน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 อันไหนอีก
มันผ่านเลยบ้านเนี่ย
โอ้
อ่าหมื่นแปดผ่านเลยว่ะต้องเอาไว้ใกล้ๆก่อนนะ
โอ้เจ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้โห จุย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 โอเคโอเคโอเค
แม้รถเข้าเลยก็ได้ทั้งนั้นนะ
ได้
ไม่เก็บตังค์เพิ่มอีกหน่อยเหรอ ไหนไหนมอนก็
มันมีอีกที่
มัน
ตายละ
นึงอยู่มีอีกที่หนึ่ง
เลยมันเลยเช็คพอยต์ยังดู
เอาอีกชื่อไฟหนึ่ง
มันเลยเช็คพอยต์ยังอยู่ อุ้ยฉันมันเตะเงินกูไอ้เนี่ยเงินรถเนี่ย
<laughs>
บอกนะถ้าเราฆ่าผีมันก็จะเกิดใหม่เรื่อยๆสองวัน เฮ้ยอย่าเพิ่ง ไม่ใส่ตรงไหนได้บ้างเนี่ย
จัดที่ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวยกอันนี้ขึ้น เอาใส่เข้าไป
เออมันก็ใส่ไป ดูไม่ฉลาดนะ ตามที่มาน้อง
ได้เลยครับ
เฮ้ยเจอผีนี่เองละ เราก็เราเนี่ยเจอผีนี่ไอ้ฆ่าผีนะพอลงโยนลงน้ำก็ได้
เออโยนไป
ไปแค่หนีเฉยไม่โต้ไปหามึง โยนลงน้ำเร็วของมันระเบิดจะลงของระเบิด
เออ เออเออ <laughs> ของก
โอ้โหเกือบนะมึง
ู ลดไปสองสามร้อย เยอะอยู่ ทางไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
ดูก็ได้กูแท็กดูก็ได้
ทางนี้ห้องนี้ยังไม่เข้าดีกว่า
เนี่ยของเยอะจัดของเต็มรถแล้วอ่ะ
นี่นี่
ไอ้ของนี้มันถือไปเลยเดี๋ยวกูเข็นรถเอง มันใส่ไม่ได้แล้วดิ ใส่ได้ไหม
ไม่รู้ดูกันดูมุม
เดี๋ยวแค่ตรงนี้แหละเออ
<laughs> เดี๋ยวดิกูถือไปอะไรวะเมื่อกี้กูเห็นอยู่ โลก
เฮ้ยตก ตกตกตก
เอาอะไรตกอ๋อเอานี้งั้นเอานี้ไป
โอ้ยนี่ยิ่งกลมยกนี้ไปดินะ
มามามากูถือเองกูถือเองไปไปนำนำนำ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยมุ่นหมดเลยยักษ์ของ
ของมุ่นของกูมุ่นหมดแล้ว
มันมีเลื่อยเหรอ
เฮ้ยนายใจเย็นเย็นกูบอกอยู่ กูตำกูอยู่นั่นแหละ
มีเลื่อยอีกอันหนึ่งอ่ะ เอาเลื่อยไหม
ได้เหรอไหนวะเรื่อย เดี๋ยวเลย โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไร
ตัวระเบิดระเบิด
รอไปไกลๆก่อน เวลารอไปรอไปไกลๆรอไปไกลๆก่อนโต้
ชิบหายละ
แน่จริงมึงระเบิดดิแน่จริงมึงระเบิดดิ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 
ไอ้เราทำอะไรอ่ะ
เออนั่นแหละเออ พี่ยังไม่ตายแต่พี่เหลือสิบ <laughs> เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยกเลยยกเลยอ่า
ดึงออกมาก่อน เออ
ไอ้เหี้ยทำไปเนี่ย
ชนกู
ใส่ไปละคนนี่แหละไอ้
โอเค
โอ้เอ้าเรียบร้อย หรือเปล่า
เฮ้ยนี่ไงได้อยู่นี่ไง
ได้อยู่
อยู่ได้อยู่ไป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 
ได้มาห้าหมื่นสามเลย
ร้อยเลเซอร์นะ
เออเต็มไม่ได้หมดก่อนนะเฮ้ยมาจริง
ไปแล้วกู
ขวาโต้ขวา
ว้าว ไม่ได้แดกพี่น้อง
โอ้ยอย่าเพิ่ง
เอา
ไหนทำไมต้องคุยอย่างนี้วะเพื่อน
มันเด้งเลยกันไปแล้ว
ไอ้กูเบรกไม่ทันจริงด้วย
ใครทำอะไรไว้
ที่กลัวลูกตาขนาดนั้นไว้ที่
ใครทำอะไรไว้ เอา stamina ไปดิ stamina
อันนั้นมันจวดอะไรไม่ใช่เตมิน่า
จวดเหรอจวดเอาเลือดไปก็ได้เลือด
ยังยังแม่งเลยเนี่ย
เอ้ยอย่าเลือดกูน้อย
พอดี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 
อืมแค่นี้ก็เต็มแล้วน้องไหน stamina ของพี่อยู่ไหนเอามานี่มา เลือดมานี่มา
ไม่เต็มไม่น่าของกู
<laughs> เอาไปหมดเลยเลือด
ไม่กาวิตี้มันมันเหลือแค่เนี้ยใครไปใช้เฮ้ย
เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด กูจะกดหนึ่ง
โอ้ยใส่ตัวคนเร็วพอดีใส่ตัวคนเร็ว
โอ้ย กูจะกดเก็บอ้าว ไม่ให้กูเลยเหรอเฮ้ยกูมีกระทะอยู่นี่ไง
เดี๋ยวเราแค่นั้นก็พอละ
ได้เลย กูแทงนะกูแทงกูแทง
ไม่ได้ใช้ด้วยเมื่อกี้กูเห็นมันควักกระทะมาแล้วมันก็โดนถีบไปเนี่ยมันที่
และนี่คืออะไรอ่ะ <laughs> เออกูจะเอาไปฟาดต่อไอ้เหี้ย กระเด็นเลยกู อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่โลกกราวิตี้อ่ะอ้าวไม่ใส่ตัวคนเนาะ ไม่ใส่ตัวศัตรูแล้วมันตัวมันจะน้อย
เอาไว้ใส่ใส่ตัวเอง
แล้วเอาไว้นี่เหรอ
เฮ้ยตัวเองเหรอ เรียกกูต้องเล่นไปไหนเฮีย
ง่าย ต้องเล่นต้องเล่นผู้สาชม
อุ้ย ของโคตรใหญ่เลย
เฮ้ย
แบบนี้
จับเลยจับเลยเฮีย
แบบนี้โต้
นี่ไง ไอตัวเป็นหนึ่งประตูประตูโอ้โหไอ้เฮียเลย
เออเออเออ ไม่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 เสียไม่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 เสีย
เสียก็ได้เฮียของพังของด้านหลังมึงเนี่ย
อย่าทำให้มันพีคถ้ามันพีคมันจะมันจะสั่นมันเขียนว่าต้องพีคขึ้นเท่านั้น
เอออย่าอย่ากระแทกอย่ากระแทก มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างบนข้างในนะเว้ย
ไม่ ไม่ใช่มันมีมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่สัญลักษณ์ว่าให้ขึ้นตลอดเวลาถ้าเกิดมันนอนมันจะดิ้น
โอ้
อ๋อ
เฮ้ยเสียง
ได้
อุ้ยไอ้ผีเด็กมา
หัว
มาแต่กระแทกได้ใช่ไหมแต่ห้ามคว่ำ
ใช่ใช่ห้ามแบบเนี่ยสัญลักษณ์ชี้ขึ้นก็คือห้ามชี้ไปทางอื่น
ผีเด็กผีเด็กผีเด็กคือตัวอะไรวะ
โอเคห้ามซี มันว้าไปว้ามาได้เว้ยแต่แค่ห้ามมองหน้ามันก็พอ แค่ห้ามมองหน้ามันหลบหันหน้าหนีมันก็ไม่ทำอะไรละ
มองหน้ามันเลย
เนี่ยมันจะนักเลงใส่
เฮ้ยเฮ้ยของใหญ่ของใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยผีเด็กมาแล้วหน้าตู้หลบก่อนหันหน้าหนี หันหน้าหนีอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน ยิงกูไม่ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามันกำลังช้า มันก็ร้อน
อะไร
กูบอกอย่ามองหน้ามันดีๆ จับหัวตั้งไปดิ เออแล้วก็เออแล้วกูจะลากขามเข้ามาก็นั่น
ได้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 กูลากหัวกูลากหัว ติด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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปดันเข้ามาหน่อยดิ ไม่สวยเฮ้ยมันหลุด เอ๊ะ ไปอันนี้ต้องทำทำแรงได้เลย
ได้เลยได้เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะบักลามุกเกี่ยวกับเป๊ะ
ผัดกันแคก มันกันเฮ้ยไอ้เชี่ย ตัวจะเสียงดังตัวห้ามพูดหลบเร็วๆนี่กูพูดไม่ได้ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย ยัดเข้ ยัดเข้ ทำอะไรอ่ะ
หนูรันอยู่เปล่า
เฮ้อ
ไปหาอยู่ เอ้ยมันตายแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่กูพยายามจะทำให้สูตรนั่นแหละแต่แม่งทำไม่ได้ว่ะแต่ดีนะลุงแกยิงพลาดไปสองนัด
ต้องเข้าก่อนนะเมื่อกี้กูเข้าแล้วมันแบบมันเข้าไม่ได้อะ เอาไง มันยังไงตั้งนี้อะไรอย่างนี้ได้เหรอได้หรือได้ เก็บเก็บโดนให้หน่อยเนี่ย เอ้ยอยู่ตรงนี้ ตรงประตูตรงประตู
อ้า
เหี้ย
คือคือ
ว
โอ้ย
ตอนผ่านประตูไปอ่ะกูกดแล้วลุงมันต้องหมุนยังไงวะให้แกล้มวะ
แค่นี้กูก็รอดตายเลยเสียด
มึงกด คลิกขวาแล้วก็ แล้วก็
<laughs> ไหนไม่บอกไว้เหี้ย
หันเมาส์สักทางหนึ่งมั้งไม่รู้อ่ะ ไม่บอกเหี้ยอะไรกูบอกไปแล้วมึงเสือกเอา กระทะมึงอ่ะไปฟาดหัวสูง ตัวนี้นะนั่งเงียบๆตลอดเลยเหี้ย ห้ามพูดด้วย
โดดโต้โดดโดดโดด โดด
อ่ะโดดหล่นแล้ววะ
กูกำลังบอกว่ากูมีระเบิดในตัวสองอันว่าจะใช้อยู่เมื่อกี้
อันนี้เหรอ อันนี้โดดเหรอ
เมื่อกี้มันทำอะไรนะมันเอาของของทุบพื้นเหรอแล้วมันก็จะหมุนมัน
ไม่ใช่
อ้าว ตัวที่หนึ่งมันเป็นสิ
อ๋อคือใช่กูจะทุบพื้นใช่มึงเห็นกูแต่มอเตอร์แม่งเดินมาชนแตกเลย
มันลุกมันลุกมันลุกลุกมันลุก นี่มันระเบิดจะไม่ทำลายเรื่องปีลูกนึงแล้วมั้ง
เล่นบันไดได้ไหนไหนไหนเล่นบันไดได้ลุงแกจะล้มเราเราล็อกหกล็อกหกขึ้นลุงแกขึ้นมา
คุยเถอะ ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไอ้ที่
ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ยอมล้มสักทีลุงแม่ บันไดไม่ก็ไม่ล้มตอนตอนกูพูดว่าแบบเล่นหอเล่นกับบันไดแม่งลุงแกเดินขึ้นมาชิวเลยเหี้ยกูแบบ
นี่แตกมากเลย ผ่านมา แล้วก็ปิด เหลือจุดหนึ่ง
เติมเลือดให้ไหม
โอ้ไอสัตว์
ตามโอตามเวงนะ
ไอผีเด็กเหี้ย
บอกจะไปมองหน้ามันนี่สัส
กู กูไม่ได้มองกูเหลี่ยมมันเหลี่ยมกูหลบไอ้นั่นกูหลบผีไอ้ไอ้ลุงอ่ะแล้วแม่ง กูไม่เห็นผีเด็กแม่งมืดไอ้เหี้ยโดนเหลี่ยมมันพอดี
ถ้ามอง สามครั้งมันจะไล่มึง มองครั้งแรกครั้งสองมันจะเตือนอยู่ มองตก
อ้าว
สวยอ้าวเหี้ย
<laughs> ไม่ลง
ไม่สวยไรสัตว์
<laughs> ไม่ลง
ลองผีลุงเกิดอีกรอบนะ ลองผีลุงเกิดอีกรอบ
มันสามปะสาม
ใช่สาม
เนี่ยเหลี่ยมบันไดนี่ก็ได้เขียนเข้าค่ากันอยู่ไอ้ลุงอะ
ใช่ลุงมันจะแพ้บันไดตอนตอนลงบันไดนะ
มึงไปไหนเนี่ย
หาจุดสามหาจุดสามไม่ได้ทางมัน
มันไม่มีดี stamina เร็วหรอวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมีแต่อยู่แล้วทางซ้าย ไม่อย่าไปมองนี้
ซ้ายไหน
ไปแล้วไอ้เหี้ย ไม่ตันไม่ตันจุดขายของอยู่นี่ละ
โอ้โอ้โอ้ ไอสัตว์
อยู่ก็ตายหรอกไอ้เหี้ย
เออกูหยิบตุ๊กตา
มึงต้องกดคลิกซ้ายแล้วมึงก็เลื่อนลูกกิ้งไปด้านหน้ารัวๆด้วย มันจะดันออกไปเรื่อยๆเพราะมันจะลอยเข้ามาหาเราไอ้ตัวนั้น ดันลูกกิ้งไปข้างหน้าเรื่อยๆเอาไปจุดขายเลยก็ได้นะ
แล้วเอาไปไหนอะ จุดขายอ๋อเจอละ
เอาไปจุดขายเลยกดกดแท็บหนังเส้นทางอะ
โอ้ แม่งข่วนกูไอ้แม่เยช เออ พังไปแล้ว
สวย นี่ทีวีตรงนี้มันต้องมายกดิ
ได้ได้ได้
ทีวีมันหนัก
ปิดก่อนดิปิดตู้ปิดอะไรก่อนดิ
หกพันวะ
โอ้ยสบายกูยกคนเดียวได้ไอ้เหี้ย
ยกไปดิ ยกไปจุดขายเลยก็ได้กดแท็บดูเส้นเส้นเราก็ได้
ก็สี่
เชียร์ห้าหมื่นรวยรวยรวยไหม
โดนถูกประตูปะวะโอ้ย
มามาหมดยังรัน ยังหมดยังหมดยังของหมดยัง เฮ้ยปวดเหี้ยเลยเนี่ย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยตกใจหมด
เฮ้ยมันเตะกันดิ
ปิดประตู <laughs> ปิดประตู
ไปดูก่อนดี
ไอ้กูเห็นของอ่ะเห็นปะ ไหนไหนไหนสัตว์ตกใจหมด
เตะกันเองเนี่ย ขายเลยบ้ารันของมึงเล็กทีเดียว ไปไหนแล้ว
หมดแล้วแหละขายอะไรก็ได้
ที่มึงถือมา
โอ้โห
เฮ้ยโตดีๆโต
<laughs> กูติด
เนี่ยรวยขายละช่างแม่งไรเหี้ย ช่างแม่งมาโต้ขายกลับกลับกลับระวังไอ้ลุงเกิดนะเฮ้ย
เอาไปไปไปจ้า
กระทะกระเด็นนี้อ่ะเตะรัวจ้ะ
อุ๊ย รีบมานะสู <laughs> เพิ่มความตื่นเต้น เพิ่มความตื่นเต้น ได้อะ
ไม่ทำไมทำอย่างนั้นวะ
เพิ่มความตื่นเต้น
ไม่กำลังมานะไอ้เหี้ย
ไหนอยู่ไหนไหน
เหี้ยจุกูก่อน
<laughs>
แม่งเอ้ยไอ้ลุงมันมันมันไม่ขยับเลยเมื่อกี้ไอ้ลุงกับไอ้นั่นน่ะมันยืนติด
กูอ้อมเลยกูเห็นกูอ้อมเลยไอ้เหี้ย
มันยืนค้างเลยที่กูก็รอมันอยู่ไอ้เหี้ย
เพิ่มความตื่นเต้นนะน้อง
มันก็ไม่กดเกิด แม่งก็โดนเตะกระเด็นเลยสัส ทำไม stamina กูสี่สิบเองวะไม่ใช่ว่ากูกินไปแล้วหรอ
เฮ้ยกำลังกำลังเสร็จกูละเสร็จกูละ
อันนี้ก็กำลังกินไปให้หมดเลยมันจะได้ยกผีได้ง่าย
ได้เดี๋ยวกูยกให้
ๆยกอะไรนะ
<laughs> ยกผียกผี ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรอะนาย
เป็นระเบิดของดี
เอาเลือดเอายังเอาเลือดยัง
เอาเอาเลือดก่อน
อันนี้เลือดกูอันนี้เลือดกูไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ หมกไว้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  อืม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 เลือด
นักล่าผีเว้ย
กระทะนี่ยังไม่หายเลยเอาไปดิเออ
โอ้โหเว้ยถึงภาพหน้าไปเลยเฮีย
นี่อะไรอ่ะ
ก็ตัดระเบิดยังไม่ใครถือติดตัวกันไหม
ถือเลยถือเลยพี่ไปถือไอ้น้อง
ของกูเต็มตัวแล้วเนี่ย